สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอนะคะ วันนี้จะมารีวิวนี่เลยสินค้าตัวใหม่อีกตัวหนึ่งของ ดี เท็น Plus นะคะ โอ้โทษของบริษัท D Network นะคะ แต่ตัวนี้เป็นน้องใหม่รองลงมาตามมาจาก ดี เท็น Plus อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง ดี เท็น Plus เนี่ยเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบางคนก็กินจนแบบติดติดไปเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้มีตัวนี้มานำเสนอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ชื่อ Snowy นะคะ สโนวี่ พาวเดอร์ นะคะ ดียังไงตัวนี้นะคะ สโนวี่ พาวเดอร์ ตัวนี้มีคอลลาเจนถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นอกจากเหมือนเดิมค่ะ ก็คือไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะคะ ที่มีก็จะตามมาด้วยสารสกัดจาก Acerola Cherry นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ L-arginine นะคะ แล้วก็สาหร่ายแดง มีผงไข่มุก มีวิตามินซี แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ตัวนี้ทีนี้นี่นะคะ รายละเอียดว่าจะมีอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ บอกเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันมาเป็นแบบเป็นแปะไว้แทน หมื่น มิลลิกรัม เพราะว่าเดิมทีอะค่ะ ตอนแรกอะบริษัทอะค่ะจะใส่ที่ เจ็ดพัน มิลลิกรัมนะคะ คอลลาเจน แต่ว่าเพื่อความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภค บริษัทก็จัดมาเลยค่ะที่ หมื่น มิลลิกรัม คือเพิ่มเติมมาให้อีก เพราะฉะนั้นก็คือคุ้มแน่นอนนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ มี สิบห้า ซองเหมือนเดิม แล้วก็ หนึ่ง ซองมี สิบห้า กรัมเหมือนเดิมนะคะ ปริมาณที่แบบเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพเลยทีนี้ แล้วก็ในทีนี้เรามาคุยกันก่อนที่ว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยค่ะที่มีมาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ ก็เริ่มจากตัวคอลลาเจนนี่เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ มันก็ช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณให้ใสขึ้นอะไรขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะ เป็นจากฝรั่งเศสเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพรีเมียมเกรด เอ เลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็น Acerola Cherry เนี่ยนะคะ จะช่วยให้แบบริมฝีปากของเรานะคะ แล้วก็บริเวณตามขาหนีบนะคะ หรือว่าหน้าอกหัวนมของเราเนี่ยค่ะ ให้อมชมพูได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ป้องกันการถูกทำลายโดยปัจจัยภายนอกนะคะ อันเนี้ยเสร็จแล้วก็จะมีสารสกัดจากมะเขือเทศ ซึ่งมีมากถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เทียบเท่ากับการที่เราทานมะเขือเทศเนี่ยถึง หนึ่ง โลเลยนะคะ ทีนี้ เอ่อ ไอตัวสารสกัดจากมะเขือเทศเนี่ยก็คือช่วยให้ ป้องกันผิวเราจากแสง ยู วี นะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเราอะค่ะ สดใสขึ้นอมชมพูขึ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็จะมาด้วย เอ่อ แอล อาร์จินิน นะคะ อันนี้จะช่วยบำรุงเรื่องหลอดเลือดให้แข็งแรงนะคะ ส่งเสริมให้ เอ่อ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอะค่ะ ดีขึ้นนะ แล้วก็ที่มีตัวนี้น่าสนใจมากเลยก็คือมีผงไข่มุกด้วยนะคะ มี pearl powder ด้วย ก็คือจะช่วยให้ผิวของเราค่ะ ดูอ่อนเยาว์สดใสขึ้นนะคะ ช่วยเรื่อง เอ่อ ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวเนี้ย มีแลทำให้เราเนี่ยผิวเราเนี่ยแลดูมีน้ำมีนวลขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนวิตามินซีอะค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันเนาะ วิตามินซีก็จะช่วยให้ผิวเราใสขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว อากาศร้อน เสร็จแล้วก็คือจะมีที่ตามมาก็คือสารสกัดนะคะ จากเมล็ดองุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยกระชับนะคะ แล้วก็ช่วย เอ่อ ให้ผิวเราอะค่ะ เต่งตึงนะคะ แล้วก็ป้องกันริ้วรอยการหยาบกร้านของผิวเรานะคะ แล้วก็ทีนี้สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ย มันมีไม่ได้มีประโยชน์แค่กระชับผิวเท่านั้นนะคะ คุณสมบัติอื่นๆเนี่ย มันก็สามารถช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดเราอะค่ะ ให้ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ป้องกันโรคหัวใจด้วย แล้วก็ยังช่วยเกี่ยวกับ เอ่อ โรคที่เป็นพวกมือและเท้าชานะคะ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ กลูตาไทโอนเนี่ยค่ะ เป็น เอ่อ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยให้ตับอะค่ะ ทำงานได้ดีนะคะ ในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็คือสาหร่ายแดง โอ้ ตัวนี้นี่ คุณประโยชน์เพียบนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ย ป้องกันนะคะ การอักเสบนะคะ เรื้อรังภายในร่างกายที่แบบเป็นบ่อกเกิดของโรคเสื่อมทั้งหลายแหล่นะคะ เอ่อ แล้วก็ เหมาะกับผู้ที่เป็นต้องใช้พลังงานหรือว่าใช้ ความ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนกับว่าเหมาะกับพวกที่ เอ่อ ทำงานหนัก นักเรียน นักกีฬา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยจะช่วยได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันรังแสง ยู วี นะคะ จากภายในร่างกายและเพิ่มความงามให้กับผิวเรานะคะ ให้ผิวเราอะดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยเหี่ยวย่น เพิ่มความมีน้ำมีนวลนะคะ ให้ผิวเราอะค่ะนิ่มนวลนะคะขึ้น ตัวนี้เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับ แทบจะทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ วัยรุ่นวัยกลางคนนะคะ หรือว่าวัยที่แบบ เอ่อ เริ่มอายุเยอะๆอะไรเงี้ย สี่สิบ อัพขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ดี แล้วก็ช่วยเรื่องบำรุงสายตาด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในการแบบมองเห็นให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ต่อไปนิดนึงก็คือตัวนี้สามารถนะคะช่วยในเรื่องของคนที่เป็นพวกผื่นคันภูมิแพ้ค่ะ จะช่วยบรรเทาอาการนั้นได้ดีด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกสาหร่ายแดงเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย มี มี มีคุณประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ดี ดีเน็ตเวิร์ก นะคะ เลือกแล้วว่าโอเคนะคะ ทีนี้ อันนี้ก็คือ เอ่อ รายละเอียดขั้นต้นที่แบบประมาณว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ จะบอกว่ามันมีเยอะเลย แต่ว่าไม่ ไม่หมดนะคะ มันเยอะนะ เสร็จแล้วอธิบายได้ไม่หมด เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูกันว่าด้านในนะคะ อันนี้เป็นกล่องน่ารักน่าสีสวยเลย แล้วอันนี้ก็คือเป็นซอง และอันนี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมซองยังเป็น เจ็ดพัน ก็เหมือนอย่างที่บอกก็คือว่าตอนแรกบริษัทคิดว่าจะใส่แค่ เจ็ดพัน นะคะ ของตัวคอลลาเจน แต่ทีนี้ก็คือเพิ่มความคุ้มค่านะคะ คืนกำไรให้กับลูกค้าก็เลยใส่ไปเลยค่ะที่ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม แต่ว่าซองอะค่ะ เปลี่ยนไม่ทันนะคะ ซองก็เลยยังจะเป็นที่ เจ็ดพัน อยู่นะคะ ทีนี้เรามาชงกันดีกว่า ก็ง่ายๆ นี่แก้วนะคะ ทีนี้ขนาดบางคนถามว่ามากน้อยยังไง ใส่น้ำเยอะไหม ใส่น้ำน้อยไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่ความชอบ เราลองชิมก่อนได้ในแก้วแรกว่าเราชอบรสชาติเขาเนี่ยเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน อย่างที่โอเคยบอก เคยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทานกับน้ำแร่อะไรเงี้ย ก็จะดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้น้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ คือโอไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบแบบว่าจืดมาก โอก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เวลาเราเทก็นี่เลย มันจะเป็นผงละเอียดมาก ก็บางที่มันจะปลิวนะคะ ก็เอามือบางๆไว้นิดนึง ประคองไว้นิดนึง กลัวปลิวเสียดายนะคะ ถามว่าชงยากไหม ไม่ยากเลย ง่ายๆนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเชื่อแบบรีบแค่ไหนก็ทันอะ คือนะเทน้ำใส่แก้วปุ๊บก็ฉีกซอง คนๆๆๆนะคะ ไหม สี สีสวยมากเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว ตัวเดิม ดี เท็น Plus ก็จะสีหวานๆนิดนึงนะ แต่อันนี้ก็จะสีเข้มข้นมากเลย เป็นเหมือนไวน์ ไวน์แดงอะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นไวน์ ไวน์องุ่นเนาะ เนี่ยค่ะ คนแค่แป๊บเดียว ก็จะละลายหมดแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะมีแค่เป็นฟองของคอลลาเจนลอยอยู่ข้างบนหน่อยนึง เนาะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ เช้าหนึ่งแก้ว แล้วก็ เออจะบอกว่าถ้าอย่างบางคนถามว่าเอ้ยติดใจรสชาติของดีเทนแล้วดีเทนล่ะ ดีเทนสามารถดื่มร่วมกันได้นะคะ คู่กับตัวสโนวี่คืออาจจะเป็นเช้านะคะ ดื่มดีเทนแล้วตัวสโนวี่อะค่ะ ก็มาเป็นดื่มก่อนนอนนะคะ ช่วยทำงานควบคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้ก็จะแบบหน้าใสเด้งเด็กนะคะ รวมอยู่ในนี้เลยทั้งแค่สองแก้วเช้าเย็นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยด้วยคุณประโยชน์ที่เยอะนะคะ ราคา หนึ่ง กล่องมี สิบห้า ซอง หนึ่ง ซองมี สิบห้า กรัม หนึ่ง กล่องจะราคา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่ามีราคาสมาชิกอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจสมัครสมาชิกก็แจ้งมาได้เลยที่เพจโอนะคะ หรือว่าเอ่อเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หก ค่ะ แล้วก็แฟนเพจนะคะ Winner Kids Shop นะคะ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอ็น อี อาร์ เค ไอ ดี เอส Kids Shop นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำว่าควรจะทานยังไง กินยังไง อันไหนตัวไหนยังไงดี อะไรแบบนี้นะคะ ยินดีมากๆเลย อย่างน้อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ เข้าไปแวะชมนะคะ แฟนเพจนิดนึง หรือว่ากดไลค์ให้กำลังใจกันนิดนึงก็ยิ่งดีเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สโนวี่ พาวเดอร์ ไปละค่ะ